โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมผู้น่ารักทั้งหลายด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผมเองเลย กันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม ซึ่งในวันนี้เนี่ย เราไม่ได้จะมาเล่น Plants versus. Zombies สอง แล้วนะเว้ยท่านผู้ชม เราจะมาเล่นเกมที่ลงท้ายด้วยเลขสองเหมือนกันนะท่านผู้ชม ก็คือ Angry Birds สอง นั่นเอง ยูฮู ครับผม ทำไมถึงมาเล่นเกมนี้ก็เพราะว่า เห็นอัด Plants versus. Zombies มา สาม อี พี ติดต่อกันแล้ว คิดว่าคงเบื่อกันแล้วนะท่านผู้ชม อ่ะ ก็เลยมาอัดเกมนี้มาคั่นไว้ก่อนนะท่านผู้ชมแง่ซึ่งสำหรับใน part นี้เนี่ยเป็น part ที่ หนึ่งนะท่านผู้ชมสำหรับเกมนี้ เรามาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยเราเล่นแล้ว เราจะเล่นไปได้ถึงกี่ด่านนะท่านผู้ชม เอาล่ะท่านผู้ชม เราก็เข้ามาอยู่ในด่านแรกของเกมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ย ซึ่งตัวละครแรกที่เขาจะให้มาก็คือเรดนั่นเองนะครับผม ซึ่งในภาคนี้เนี่ยจะมี skill เสริมของแต่ละตัวละครด้วยครับผม อย่างเรดเนี่ย จะเป็น คลื่นกระแทกนะครับผม อ่าเราก็ทำการยิงไปเลย กดหน้าจอจึ๊บนี่ มันจะเป็นคลื่นกระแทกของเรดนะครับผม อ่า มากันที่เอ่อ wave สองใช่ไหมนี่มันมี wave ด้วยนะท่านผู้ชม มันไม่เหมือนกับภาคแรก ซึ่งเราจะทำการเล็งที่ ที เอ็น ที ตรงนั้นไว้ไว้ท่านผู้ชมนะ Let's go ตูม อืม นี่ เป็นไง ผมเนี่ยบอกเลยว่าแบบผมโคตรเก่งอ่ะเออ เรารู้สึกว่าเราจะเก็บกุญแจอะไรได้ด้วย You got one bird key เป็นกุญแจที่จะเอาไปเปิด เอ่อ พวกนกนะครับผมที่อยู่ในกรง เขา recommend bomb มานะครับผม อ่ะ เราเลือก bomb ไป Let's go ชึบไขตุ้ม พอเราปลดล็อกเจ้า bomb มานะครับผม เขาก็จะทำการพาเรามาเล่น tutorial ก่อนนะครับผมว่า bomb เนี่ยใช้ยังไง โอเค เอาเป็นว่าเรา เออโอ้โห ให้เล็งตามด้วยนะครับผม น่ายิงไปเลย แล้วก็อึ๊บ tap anywhere to active bomb ability ก็คือการระเบิด ตูม นี่ เป็นไง แล้วก็เร่ง speed ไปเลยนะครับผมอ่ะ และเราก็มาถึงใน ด่านที่สองกันแล้วนะท่านผู้ชม เสาตรงนี้เนี่ย ดูแล้วถ้าจะอ่อนแอ อ่อนแอนี่เป็นไง วันนี้ผมจะเอา bomb ไปนะผมได้เวลายิงนะ Go let's go ปูมนี่ระเบิดตายหมด เรียบร้อย let's go เอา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 อะไรวะเนี่ย อยู่ดีๆมันก็ล้มเองท่านผู้ชม ผมยังดูคำอธิบายอยู่เลย โอ้ อะไรวะ โอ้ย เข้ามาปุ๊บมันก็ล้มเองแล้วก็ก็พามาเวฟที่สองเลย ผมจะใช้บอมยิงไปแล้วกันตูมไปเลย อึสแล้วก็อืมระเบิดกลายเป็นโกโก้ครันช์ เราด่านนี้ได้สองดาวเองอะท่านผู้ชมว่าโอ้โหยผมก็ได้ทำการกลับไปแก้ คะแนนมาที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมแอบจะสังเกตได้ว่าได้สามดาวแล้วนะอืมเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะ โอเคท่านผู้ชมนี่มันก็จะมีบอกแล้วนะครับผมว่าเราสามารถเลือกไพ่ได้ผมจะใช้เรดไปก่อนแล้วกันเพราะว่ามีน้ำแข็งตรงนี้นะครับผมยิงไป เออยิงผิดจุด ไม่ ต่อฐานเป็นปราสาทขนาดนี้แกคิดว่าจะรอดยังงั้นเหรออ่ะ ไปเลยบอม อืมแล้วก็รอให้มันระเบิดนะครับผม แหม่ และแล้วตอนนี้เราก็มาถึงด่านบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมในด่านที่ห้านะครับผมอ่า จะด่านบอสนี้จะยากสักขนาดไหนเราไปดูกันดีกว่า เขามีการฝนตกฟ้าผ่าด้วยท่านผู้ชมหืม แล้วดูลูกเล่นใหม่ นะครับผม วางบอลลูนไว้แล้วก็สร้างฐาน เดี๋ยว แล้วบอลลูนไม่ตกได้ไงถามจริง เอาเป็นว่าผมจะใช้เรสในการใช้พื้น ผลักกระแทกออกไปนะครับผม Let's go นี่มันอยู่ในหลักการคำนวณของผมไปหมดแล้ว ยังไงล่ะ ฮ่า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  เย้มันมีการเปิดตัวบอส แล้วก็มี การบอกเปอร์เซ็นต์เลือดของบอสนะครับผมเป็น เอช พี นะ เราจะต้องใช้เรสนะท่านผู้ชม จากการคาดเดาของผมแล้วเนี่ย อ้าวหมวกหลุด หมวกเชฟหลุด โอ้โห กลัวจัด <laughs> ไปพื้นผลักกระแทกรถไป แล้วก็ ตูม เรียบร้อย ตกเหว ตุย อ้าว ท่านผู้ชม มันมีคอตตัวใหม่มานะครับผม ซึ่งตัวนี้จะเป็นเอ่อ ตัวอะไรไม่รู้เลย แต่มันก็ยังขโมยไข่ไปเหมือนเดิมอยู่ดีนะผม มันไม่จบง่ายๆแค่นี้หรอกนะครับ ท่านผู้ชมด่านนี้มีหมูทองคำด้วย หมูทองคำจะให้ instant อะไรสักอย่างมา ซึ่งผมอ่านไม่ทันนะครับผม เอาเป็นว่ามันอาจจะให้ อ่า สกอร์ หรือว่าเงิน นะครับ โอเคเราผลักมันไป ให้สกอร์จริงด้วยท่านผู้ชมนะครับผมด่านนี้ผมใช้บอมดีกว่าท่านผู้ชม แล้วผมจะเล็งไปที่ดอกไม้นะครับผม เออเรามาดูความสามารถของดอกไม้กันนะครับผมว่า อมแล้วปล่อยนะครับผมไม่ใช่อมแล้วดู Let's go ชึบนี่อมแล้วปล่อยตูมระเบิด นี่อมแล้วปล่อย ความสามารถดอกไม้ ตอนนี้เรามาอยู่กันในด่านที่เจ็ดแล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งในด่านนี้เราจะปลดล็อกนกตัวใหม่ด้วยนะครับผมเออแล้วก็ทำการยิงเรดออกไปก่อน แล้วก็ใช้คลื่นผลักกระแทก นี่ ตายหมด ตายหมด โอ้โห ท่านผู้ชม เราแย่แล้วไง เอ่อ เอาเป็นว่าผมจะยิงบอมไปที่ตรงนี้แล้วกัน เผื่อมันอาจจะโดน ตูม นี่โดนเป็นไง แล้วก็จะตายหมดไหม
ไม่
เราแพ้ โอเค มันให้เราเล่นฟรีได้นะครับผมนะ ให้เราทำการลองใหม่ เอา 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 โอ้โห เราทำการใช้ฟรีไปแล้วมันก็ล้ม ทำไมกัน ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม และเราก็ได้กุญแจปลดล็อกนกตัวใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ผมเอาพี่ใหญ่แล้วกัน ว่าพี่ใหญ่ดูแบบจะทำลายสิ่งกีดขวางได้นะครับผมนี่เราก็มาอยู่ใน tutorial เหมือนเดิม ซึ่งครั้งนี้นี่แบบหมูโคตรเยอะ ซึ่งมันให้เราทำการยิงพี่ใหญ่ไปตรงนี้นะผมอ่ะยิงไปตูมนี้พังได้ทุกอย่างนะพี่ใหญ่เรา โอเคครับท่านผู้ชมผมรู้ว่าคลิปนี้มันอาจจะเร็วไปหน่อยนะครับผมแต่ว่ามันก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะผมที่เราจะบอกลากันนะครับผมอ่าแต่ก่อนที่เราจะบอกลาเนี่ย ตามสไตล์เราเหมือนเดิมเราต้องมาดูของอะไรแบบนี้ก่อนนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างแน่ฟรีรู้สึกว่าจะเป็น quest นะครับผมอ่ะแล้วก็ claim all ไป unlock bomb เรียบร้อย level up ไปแล้วแล้วก็ unlock เอ่อเอ่อตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ รู้สึกว่านี่ไง เขียนด้านล่างอยู่ชื่อตัวนี้จะชื่อเทอร์เรนส์นะครับผมท่านผู้ชมนี่ได้มาสองร้อยเอ่อ เอ็กซ์ พี เราอยู่กันใน Hat Shop นะท่านผู้ชมเออซึ่งดูเหมือนว่าเราจะทำการสุ่ม hat ได้นะมาเป็นของแต่งตัวของพวกนกๆทั้งหลายนะครับผม เราก็ได้มาอ่ะเป็นไข่มุกเหรอ เออเราซื้อไปแล้วอ่าเราก็ใส่ให้เลสของเรา นะครับผม เป็น skin นี่เองนะครับ Feel free to explore the hat shop and dress up โอเค เข้าใจ ท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะมีกล่องฟรีให้เปิดกันนะผม ซึ่งของฟรีเนี่ยเราชอบกันอยู่แล้ว แล้วก็ให้เลือกไพ่อีกแล้ว เอาเป็นว่าเลือกตรงกลางเลย เออ ได้อะไรมาเป็นสแตมป์คูปองอะไรสักอย่างหนึ่ง มันคืออะไรอะ arena ticket อือหือ เรามีกล่องเราสามารถซื้อกล่องระดับ rare ได้นะท่านผู้ชม อ๋อ Epic Reward หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Mythical Reward สี่เปอร์เซ็นต์ Rare Reward สิบเปอร์เซ็นต์ Uncommon Reward แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า เอาเป็นว่าไว้แค่นี้กันก่อนนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ อ่า หมดเวลากันแล้วนะครับผม เอาไว้มาต่อกันใหม่ใน part หน้านะครับผม อ่า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you.